พ่อปล่อยนะพ่อปล่อยมันก่อนนะหนูอยากดูเหมือนกันว่าว่ามันจะยังไง
เนี่ยมันลากเลย ดูมันลากเลย ปกติไอ้ไอ้ยูเทิร์นมันไม่เคยยอมอย่างนี้นะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะอ่ะดูดิมันจะทำยังไงต่ออ่ะเอาให้สุดเลย
ไม่ใช่ไอ้ที่ให้อาหารเป็นยาโด๊ปนะ
โอ้ยนี่ก็ยอมทุกอย่างเลย
ยอมแล้วแหละ
น้องเจ็บไหมนะลูก
อ่ะอ่ะเอาเอาเอาให้สุดไปเลยอ่ะ ดูสิมันจะทำกันยังไงแล้วบ้างอ่ะ มันยอมเป็นตั้งใจยอม
ไม่รู้มันไม่รู้ไงมัน
เดี๋ยว
มันมันถูกมันถูกบังคับให้ยอมนะ เพราะว่าเวลาถ้าหนูจับ
เดี๋ยวถ้ามันไม่ยอมมันจะจะไปต่อต้านเองอะเหมือนถุงทองอะ
มันไม่.